วันนี้ โยมพ่อสมหมาย พงษ์รักไทย พาชม พระที่นั่ง เสด็จพ่อรอห้า ที่เมือง บิสโกเดน ประเทศสวีเดน วันนี้ พามาชม พระที่นั่ง จุฬาลงกรณ์ หรือ ชาวสวีเดนเรียก คิงจุฬาลงกรณ์ ที่เมืองบิสโกเดน ประเทศ สวีเดน
Ja, vi lite lång, vi öppnar. Vi kan titta. Konst, konst,
ชยันโตโพธิยาโมเลสังกยานังนันติวันตโนเอวังตวังเวจโย โหหิจยาสุจยมังคะเลอปราจิตปัลลังเก สีเสปตเวโปกะเลอภิเสเก สัมปพุทธานังอากามปันโตปโมทันเตสุนัง กันตังสุมังคลังสุปปันตังสุโหติตังสุกันโน สุโมโหโตจัสสุเยกัมพระมจาลิสุปันทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินัง ปันทากินังมโนกัมมังปเนติเตปันทากินัง ปันทากินานิกันตวานรปันทันเต ปันทากิเน